สวัสดีครับพี่น้อง คนชนบทหากินหมานครับผม <laughs> มื้อนี้ก็พามาหาอยู่หากินนึกว่าพี่น้อง ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ครับพี่น้อง เป็นห้วยนะครับพี่น้อง เป็นห้วยนะครับ เป็นหมาย ที่สิมาหาอยู่หากินครับมื้อนี้ครับพี่น้อง <coughs> โอ้ย น้ำลายติดคอครับ <laughs> นี่ครับพี่น้อง น้ำเริ่มจะแห้งแล้วครับพี่น้อง น้ำเริ่มใสเนาะ เริ่มลดลงครับผม ตามตาฝั่งอาจจะมีผักตบชวาแน่ มีพวกบอนมีหยังแน่จักหน่อยครับผม สำหรับหากินได้มื้อนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอุปกรณ์ครับพี่น้อง อุปกรณ์มื้อนี้ครับพี่น้อง <laughs> อยู่ในกระสอบนี้ครับ มื้อนี้ใส่กล้องติดหน้าอกเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะสั่นๆจักหน่อย ก็ขออภัยไว้ก่อนนะพี่น้อง นี่ครับผม อุปกรณ์มื้อนี้ เบ็ดโฟมครับผม เบ็ดโฟมเนาะ นี่ เบ็ดลักษณะพิเศษครับผม <laughs> บ่ได้พิเศษจังดอกพี่น้อง มีตะกั่วครับพี่น้อง ถ่วงครับ เป้าหมายของเฮามื้อนี้คือปลากดเนาะพี่น้องเนาะ สิมาใส่เบ็ดโฟมปลากดครับพี่น้อง ประมาณ 70 อันนะครับ มาเบิ่งเหยื่อครับพี่น้อง เหยื่อก็เป็นเหยื่อที่ผมบอกสูตรไปมื้อนั้นนะครับ ประมาณหลายมื้อแล้วล่ะที่ผมลงไปเนาะ เป็นสูตรมันงัวหมักเนาะพี่น้อง นี่บ่ทันได้เปิดเด้อครับพี่น้อง หมักแต่มื้อนั้นล่ะ โอ้โห เปิดบ่ออก <laughs> นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ สีมันออกจะเหมือนจะเหม็น แต่บ่เหม็นเด้อพี่น้อง บ่มีกลิ่นครับ เป็นมันงัวครับผม นี่ครับ มันก็จะเป็นชิ้นๆแบบนี้ครับพี่น้อง นี่นะครับ เป็นชิ้นๆแบบนี้เนาะ นี่ จะเอามาเกี่ยวเบ็ดครับพี่น้อง เดี๋ยวรอลุ้นรอเบิ่งนำกันเนาะ ว่าสิหมานบ่หมานครับผม เดี๋ยวสิใส่ให้เบิ่งจักสองสามหลังพี่น้อง เพราะว่ามามื้อนี้ก็มืดเช่นเคย <laughs> เลิกงานค่ำครับผม พระอาทิตย์ก็ใกล้ตกดินแล้วเนาะ นี่แหละครับ หมายขนาดนี้เนาะ ใส่ให้ลองเบิ่งจักหลังสองหลังนะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับวิธีใส่นะพี่น้องเนาะ นะครับ สิลองใส่ให้เบิ่งครับ เบ็ดใส่เบอร์น้อยๆเด้อพี่น้อง นี่ครับ ประมาณเบอร์ 14 ก้านยาวนะครับ ชิ้นเหยื่อก็จะประมาณพอดีเบ็ดครับพี่น้อง เราก็ตักเข้าไปนะครับ ตักจักสองเทื่อนะครับพี่น้อง นะครับ ประมาณนี้พี่น้อง นี่นะครับ เฮาก็หย่อน นี่นะครับ หมายก็จะเป็นแบบเป็นป่าๆแน่แบบนี้พี่น้อง เฮาก็หาช่องครับ หาช่อง เราก็หย่อนลงไป หย่อนตุ้มลงไปนะครับ ถ้าหกๆก็จะบ่เกี่ยวนะพี่น้อง ผมก็จะ อุ๊ย นะครับ ผมก็จะวางไว้แบบนี้เลยพี่น้องครับ ผมจะบ่เกี่ยวหยัง เพราะว่ามันไปบ่ไกลพี่น้อง นี่น้ำก็บ่ลึกครับผม ส่วนใหญ่มันจะบ่ไปทางพุ้นครับ มันก็จะดึงเข้ามาทางหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะเอาไว้แบบนี้เลยนะครับพี่น้อง ถึงมันไปก็ไปได้บ่ไกลเนาะพี่น้องเนาะ ก็ใส่ประมาณนี้เองครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่เบิ่งอีกจักหลังเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งอีกหลังหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เนี่ย ชัดบ่ล่ะ นี่ครับ เราก็ตักเข้าไปที่เก่า นะครับ เอาแค่อยู่เลยพี่น้อง นี่นะครับ กรณีที่หมายนี่มันเป็นแปนนะพี่น้องครับ มันบ่มีผักปานใด โล่งๆนะครับผม เราก็จะโยนลงไปเลย ตุ้ม <laughs> แล้วส่วนโฟมนี่เราก็จะเกี่ยวกับแบบหญ้าผักบุ้งไว้จักหน่อยหนึ่งนะ โอ้โห เห็นบ่ล่ะ <laughs> นี่นะครับ ก็จะเกี่ยวผักบุ้งไว้หน่อยหนึ่ง บ่ให้มันไปไกลเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหมายมันโล่งนะพี่น้อง นี่นะครับ ผมก็จะเกี่ยวกับผักบุ้งไว้หน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็เหยื่อก็ปล่อยไปพุ้นนะครับพี่น้อง ก็ผมให้ใส่ให้เบิ่งส่ำนี้เด้อพี่น้องเนาะ เริ่มจะมืดแล้วครับ ก็จะ 6 โมงแล้วครับ ก็เดี๋ยวมื้ออื่นเช้านะครับผม สิมันมาจั่งใดก็มาลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ลุ้นนำกันมื้ออื่นเช้าครับ ก็สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง <laughs> ก็มาเริ่มเก็บเบ็ดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หลังแรกครับผม ผ่านไป <laughs> บ่ทันได้มีแต้มอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งหลังนี้ครับพี่น้อง มันทรงมีลุ้นครับ เพราะว่าโฟมมันเคลื่อนจากปุ้นครับ ผมใส่ไว้ปุ้น มันเคลื่อนมานี่ครับพี่น้อง บ่รู้ว่าจะมีตัวอยู่บ่เนาะ นี่โฟมอยู่นี่ มืดจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับ ติงอยู่พี่น้อง ติงอยู่ มีตัว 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 มันมาไกลสิล่ะ ว้าย เปียกแน่ๆเลย โอ้ มีตัวอยู่พี่น้อง มีตัวอยู่ มันดิ เดี๋ยว อยู่ นั่นๆๆๆ นี่ นี่ พี่น้อง นี่ครับ นี่ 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 มันปลาหยังครับ ปลากดบ่ นั่นนะ <laughs> แต้มแรกมาแล้วครับ กดใส่สวยๆพี่น้อง กล้องอาจจะชัดแน่บ่ชัดแน่เด้อครับ เพราะว่าใส่กล้องติดอกครับมื้อนี้ เอ้า มันมานะพี่น้อง แต้มแรกมาแล้วครับ อ้าวพี่น้องครับ หลังข้างหน้านี่ นี่ทรงเป็นดึงๆ พี่น้อง เห็นโฟมบ่ครับ <laughs> มายามเช้าจักหน่อยพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ประมาณยังบ่ตี 5 แล้ว ตี 4 กว่าๆ เพราะว่าต้องไปเฮ็ดงานเนาะ มื้ออื่นวันอาทิตย์ก็บ่ได้หยุดพี่น้องครับ งานฟาร์ม ช่วงนี้จับหมูขายพี่น้อง เฮ็ดงานทุกมื้อครับ เอ้า ลุ้นหลังนี้เบิ่งนำกันพี่น้อง มีโตบ่ ผมว่ามันกระดุกกระดิกนะเมื่อกี้ เป็นสีติ่งๆ โอ้ ตายตาย ใส่กล้องติดอกเด้อพี่น้อง อาจจะบ่ชัดปานใด ขออภัยนำครับ โอ้ มีอยู่พี่น้อง มีอยู่ มีอยู่ โอ้โห ตัวใหญ่ ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่ ไปแล้ว โอ้โห พูดอะ <laughs> สิไปใส่อะ ตัวนี้พี่น้อง ตัวใหญ่ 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 โอ้ มันปลากดพี่น้อง <laughs> โอ้ย ตายซื่อๆ โอ้ย ผมมันนึกมันปลากดใหญ่พี่น้อง ปลากระสงครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นปลากระสง ถือว่าตัวงามครับพี่น้อง เอ้า แต้มที่สองมาแล้วครับ มันมาครับพี่น้อง มันมา พี่น้องเบิ่งแต้มนี้ครับ <laughs> ดึงโฟมกับว่าติง เห็นบ่ครับ เห็นตัวอยู่น้ำใสๆ เดี๋ยวจะขึ้นมาให้เบิ่งกันพี่น้อง เป็นปลากดน้อย โอ้ย ดึงโฟมกับบ่ติง น้อยก็ต้องเอาล่ะพี่น้อง เพราะว่าปลากินเหยื่อนี่มันกินลึกเนาะ ตัวนี้ปล่อยบ่ได้ครับ ปล่อยก็จะตาย <laughs> นี่ครับพี่น้อง ลูกมัน นี่ครับ มันพี่น้องกินลึกเด้ กดน้อย กดน้อย น้อยก็เอานะพี่น้องเนาะ เอ้า แต้มที่สามแล้วครับ หลังนี้มีตัวดึงครับพี่น้อง ขออนุญาตตัดให้เห็นช่วงที่ เฉพาะหลังที่มีลุ้นเด้อพี่น้องเด้อครับผม เพราะว่าคลิปมันสิยาวเกินเนาะ ขอตัดให้เบิ่งเฉพาะหลังที่มีลุ้นนะพี่น้องเนาะ นี่หลังนี้มันส่งดึงๆ ครับพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ ตึกตักวะ ตัวใหญ่วะ โอ้โห นี่มีตัวอยู่ มีตัวอยู่พี่น้อง โอ้ย ปลากดน้อย <laughs> แม่นไปใส่หมด นี่พี่น้อง ปล่อยก็ปล่อยบ่ได้ครับ กลืนเบ็ด เอาไปครับผม หมานอยู่ครับ หมานอยู่ นั่น <laughs> ติดเรียงกันนะพี่น้อง เมื่อกี้ลังหนึ่งอยู่นี่ครับ อีกลังหนึ่ง ตัวน้อยคือกันครับ ปลาใหญ่ไปใส่หมด หรือว่ามันตายเขาหมดละ เห็นตัวครับเมื่อกี้นี่ นี่ โอ้ มันเป็นแปลนครับผม เอาไม้สักไว้ ใส่ละ นี่ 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 <laughs> กดหน้าแล้งก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยครับ ใส่นี่ล่ะ ใส่ใหญ่มันก็ลงแม่น้ำลงวังหมดแล้ว เอา ได้มาตื่มกันอีกแต้มหนึ่งครับผม หมานอยู่ครับ หมานอยู่ ลุ้นแต้มต่อไปนำกันครับ พี่น้องเบิ่งหลังนี่ครับผม <laughs> เห็นตัวปลาปะครับ อากาศมันเย็นล่ะพี่น้อง มันติดจังไดบุครับ ดิ้นจนตาย ตายซื่อๆ โอ้ย สงสัยของขึ้นหายใจบ่ได้ครับ นี่ครับ ตัวงามอยู่เด้พี่น้อง เนี่ยครับ เพิ่งตาย หายใจบ่ได้พี่น้อง เอ้า มันหมานครับผม หลายแต้มแล้วครับ จำบ่ได้จักแต้มแล้วบุ <laughs> นี่ครับพี่น้อง ที่มันลงสองอันเนาะ ที่ผมลงไปเอาครับ <laughs> นี่ปลากดครับพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ แต่ว่ามันโล่งครับ มันดิ้นไปดิ้นมาก็เลยไปได้เนาะ แต่ว่าตัวนี้ครับพี่น้อง ปลาค่อ ผมว่าน่าจะมีครึ่งโลครับ กายครึ่งโลแล้วมั้ง ผมว่า ครับ ตัวใหญ่ครับพี่น้อง งาม กินเหยื่อหมักปลาค่อครับผม เอ้า หมานครับพี่น้อง <laughs> หนาวครับผม ใส่เสื้อก่อนเนาะ มันหมานครับผม ลุ้นต่อไปนำกันครับ เอามาอีกหลังหนึ่งครับผม ผมผูกก็ลักไว้ <laughs> เอ้ย ตกปลา กดน้อยครับผม อ้าว หมานดูครับ กล้องอาจจะมัวๆ เด้อพี่น้องครับ จักถืกหมอกถืกน้ำถืกหยังแน่ <laughs> อ้าว มันหมานครับผม ลุ้นแต้มต่อไปเนาะ ลุ้นหลังนี้ครับพี่น้อง กี่ส้งเป็นสีดึงๆ ครับผม เพิ่นเป็นสีมีตัวบ่นะ ตัวใหญ่บ่นะครับ ปลาหยัง คือของ <laughs> โอ้ ตัวงามครับพี่น้อง มึง ตัวปลาพี่น้อง ถือว่างามเลยครับผม เอาเก็บปลาก่อนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมันหลุดครับ ครับผมพี่น้อง <laughs> ยามมาจน สีแจ้งครับพี่น้องครับผม ห่างครับบ่ถึกมาหลายหลังครับมาเบิ่งหลังนี่ส่งโฟมมันกระดุกกระดิกครับพี่น้อง โฟมมันส่งติงติงเราสิลองเบิ่งว่าโอ้อยู่อยู่ครับพี่น้องอยู่มีปลาอยู่มีปลาอยู่ เบิ่งโตกันครับผม ลุ้นใส่กันลุ้นใส่กัน <laughs> โอ้ยปลาไหม บ่ค่อยมีตัวใหญ่ครับพี่น้องมีแต่ใส่ประมาณนี้ครับผม หัวโปรตีน ถือว่างามอยู่นะพี่น้องเนาะเอาลุ้นต่อไปมันครับผม หลายแต้มแล้วครับเสาร์นี้ แจ้งนะพี่น้องหลังนี้มีโฟมขยับครับผม นี่พี่น้องครับ มีโฟมขยับมีโฟมขยับ มาเบิ่งกันว่ามีตัวบ่ มีตัวอยู่พี่น้องมีตัวอยู่ครับมึงตัวกัน โอ้ยหลุด ตัวงามพร้อมนะพี่น้องครับผม เสียดายครับเอาไหมเอาไหม ผมนึกว่ามันบ่ติดครับพี่น้องผมเสียบปลั๊กไว้เป็นแปลนครับผม นี่ครับผมดึงขึ้นมาตัวงามเลยพี่น้องครับผม ถือว่าตัวนี้ใส่งามเลยครับพี่น้อง เอามันๆพี่น้องครับพอเก็บปลาก่อนเนาะ สว่างค่าตาพี่น้อง <laughs> เอาเบื้องหลังนี้ครับโฟมขยับเห็นป่ะครับพี่น้อง ตึกตักตึกตักอยู่นี่เป็นแปลน รู้ว่าตัวใหญ่บ่ ปลากดหน่อยครับพี่น้อง <laughs> ซ้ำปลากระแย่งนี่แหละครับตะปูมือ นี่ น้อยก็เอาพี่น้องเพราะมันปล่อยไปได้ครับพี่น้องมันกลืนลึก เอาเก็บเอาครับผมลุ้นต่อไปทำกันครับ หลังนี่โฟมมีอาการแล้วครับผม ปิดไฟกันนะแจ้งเอาเนาะ มันตัวใหญ่วะ โอ้ยปลากดหน่อย <laughs> ซ้ำนี่ก็กล้ากินเบ็ดกับพี่น้องมั้งครับ ซ้ำโปมือครับผม แต่ก็เอานะพี่น้องเนาะเพราะมันกินลึกครับผมปล่อยบ่ได้ เอาลุ้นต่อไปกันครับที่มีตัวใหญ่บ้างมั้นี่ พี่น้องเมื่อหลังนี่ครับคุณ ใส่ไว้นี่ครับผมปุ่นมันลากทุ่มเลยคุณครับ เอาไม้เคี่ยวครับผม นี่พี่น้องนี่นี่โฟมมานี่ มีปลาอยู่ครับพี่น้องปลาเดินอยู่ <laughs> อ่ะใส่ละ โฟมมาอยู่ใส่ พี่น้องมาแล้วครับมาแล้ว ตกลงไปเลยพี่น้อง <laughs> เบ็ดโฟมมันก็แบบนี้แหละครับผม โอ้ยปลากระตูบ่ใหญ่ไปไหนดอกพี่น้อง นั่น ถือว่าตัวงามพี่นะพี่น้องครับผม นี่ครับ มันหมานครับผมรุ่นแรมต่อไปครับ เบิ่งอีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง โฟมขยับขยับ นี่ <laughs> เอ้ยปลากดหน่อยหลายครับปีนี้ครับ ปลาใหญ่บ่ทันปลาหน่อย เอ้ามันครับพี่น้องพอได้กินอยู่ครับ หลังนี้ทุนมีอาการครับพี่น้อง เราบังครับเดี๋ยวผมพูดกับไม้ไว้ ปลายังโอ้โหไงตรงไง ไปแล้ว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  ใจเย็นครับใจเย็น ตรงไงตรงไงตรงไง โอ้ ใส่นี้ครับปลากดอ่ะ นี่พี่น้องครับ นี่ครับมันต้องใส่นี่ครับผม จอดครับ นี่ครับงามเลยพี่น้องนี่ สุดยอด มันมาครับผม ตุนต่อไปน้ำมันครับ ทุนมีอาการแล้วครับพี่น้อง มันจะมีตัวใหญ่ตัวใหญ่ป่ะครับ โอ้เบาๆ คือเบาๆ <laughs> เอาครับผม หน่อยใหญ่เอาหมดครับผม เอามันมันครับ ดูอีกร้านหนึ่งนะครับเนาะ เสือกตึงๆครับผม คือบ่ติง โอ้ตายครับ เห็นตัวแล้วพี่น้อง นี่ครับ พองามอยู่พี่น้องเนาะตายครับผม เอาขอเก็บปลาก่อนครับ อีกหลังหนึ่งพี่น้องทุนมีอาการครับผม นี่บรรยากาศตอนเช้าครับผม7 โมงแล้วครับพี่น้อง ปับ <laughs> นี่ตัวว่าใหญ่บันไดปลาครับพอได้กินอยู่พี่น้องครับเป็นปลากดหน่อยเนาะ ปลากดหนาแรงครับผม เอ้ามันๆครับพี่น้อง เก็บปลาก่อนครับผม สิพาลงไปเบื้องหลังกันพี่น้อง <laughs> ปูนครับมันพาไปกลางน้ำครับพี่น้องน้ำบ่ลึกหรอกครับพี่น้อง เห็นไหมพอเพียงเอวซ้ำครับ มันกว้างอยู่แต่มันบ่ลึกครับพี่น้อง นี่มันพามาไกลนะพี่น้อง เพียครับ อยู่กอบัวพี่น้อง <laughs> เบิ่งมันที่โตใหญ่บ่คือพามาไกลแท้ โอ้ยตัวน้อยเดียว นี่ครับ <laughs> กำลังงามไหมพี่น้องกับบ่ถึงกับปลาน้อยแล้วครับผม เอามันๆนะพี่น้อง หลุดไปครับเบ็ดใกล้เมื่อแล้วครับเหลือประมาณ 2-3 หลัง <laughs> เบิ่งอีกหลังหนึ่งครับพี่น้องลงกอบัวอีกแล้วครับ อุ้ยหมองนี้ลึกครับพี่น้อง โอ้หมองนี้น้ำลึกน้ำลึกน้ำลึก แม่มึง สิมีตัวปะ ข้ามมาไกลเถอะ โอ้นี่ครับพี่น้องตัวปลา นี่พี่น้องก็บ่น้อยบ่ใหญ่เนาะปลาพร้อมงามครับผม ก็ได้กินครับผม มาครับ โอ้ยเก็บปลาก่อนเนาะ มาถึงบ้านแล้วครับพี่น้อง <laughs> สรุปงานครับผมนี่ครับตัวปลา เลี้ยงเรียบร้อยครับผม โอ้งามก็มีอยู่ครับผมตัวน้อยก็มีเนาะ ถือว่าพอได้กินครับพี่น้องนี่ครับตัวปลา พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้อง ก็สำหรับท่านที่พี่น้องสนใจเหยื่อ สูตรเหยื่อนะครับผมก็เฮ็ดไว้คลิปก่อนหน้านี้ประมาณคลิป2คลิปครับพี่น้องครับเข้าไปติดตามรับชมได้นะครับผม สูตรเหยื่อ มันงัวมักนะครับผมมันงัวมันหมูก็ได้พี่น้องนะครับผม นี่ครับใส่เบ็ดโฟมปลากดพอได้กินอยู่นะพี่น้องลองเบิ่งครับผม นี่มีปลาคอใหญ่ อ๋อ ประมาณโลได้อยู่ครับผม นี่ครับกับปลากระสงนะครับผม2แต้ม ก็ถือว่ามาอยู่นะพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบซ้ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ